เอาละครับผมกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยครับตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวเลโอเนลเมสซี่ในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม หรือว่ากองกลางตัวรุกกันบ้างนะครับผมนะ ปกติแล้วเนี่ยเมสซี่มันจะเล่นตำแหน่งปีกขวาหรือว่า อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมแต่อย่างที่บอกไปเนาะกิจเข้ามาใหม่ก็คือกิจกัปตันนะฮะตอนนี้จับเล่นได้ทั้งตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ซี เอ เอ็ม เลยนะฮะแต่แผนที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นาโลนะครับผมเมสซี่เนี่ยคนจับเล่น อาร์ ดับเบิลยู รีวิวเยอะแล้วเนาะในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นใครรีวิวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะฮะแล้วก็จับพี่โดมายืนตำแหน่ง striker ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมรีวิวพี่โดจับยืนปีกไปเนาะเดี๋ยววันนี้นะรีวิวทางด้านของพี่โดจับยืน striker แล้วก็เมสซี่จับยืนกองกลางตัวรุกกันดีกว่า ไอ ดี ของคุณเต๋าคนดีคนเดิมนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณคุณเต๋ามากๆเลยที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมรีวิวนะครับผมนะ ไอ ดี สุลต่านของแท้เลยนะฮะอ่ะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเลียโนเลเมสซี่ตำนานบาร์เซโลนาคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมรอบที่แล้วเรารีวิวตำนานของราชันชุดขาวกับตำนานของแมนยูอย่างพี่โดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพี่โด ซี อาร์ เซเว่น นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเมสซี่กันบ้างดีกว่านะครับผมฝีเท้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การยิง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า การส่งบอล หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะผมตั้งรับ ห้าสิบห้า แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับผมนะถนัดสองเท้า skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งเหมือนกับพี่โดทุกอย่างเลยนะครับผมนะทางด้านของ skill move แล้วก็หลอดพลังงานนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยตำแหน่งเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ซี เอ เอ็ม นะครับผมโดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดเลยนะฮะจับเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยมันโชว์แค่ตำแหน่งเดียวเนาะแต่ในเกมเนี่ยก็คือจับเล่นได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะทางด้านของ skill เนี่ยนะครับผมจะเพิ่ม สิบห้า หน่วยเป็น skill ultimate เหมือนกันเลยนี่การยิงการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลนะครับผมนะความคล่องแคล่วนะฮะอันนี้จะเป็นการรับรู้นะครับผมทางด้านของสภาพร่างกายเนี่ยใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับผมมันจะได้ความก้าวร้าวความแข็งแรงแล้วก็กระโดดนะครับผมนะเมสซี่เนี่ยถ้าถ้าจับเล่นในตำแหน่งปีกขวานะครับผมนะจะสามารถใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวอื่นก็ดู stat แล้วก็ดูทางด้านของหลอดพลังงานเมสซี่ในตำแหน่งปีกขวาไปด้วยก็แล้วกันแต่วันนี้เนี่ยเราจะรีวิวในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนาะเมสซี่เนี่ยถ้าจับเล่นกองกลางตัวรุกเพื่อนๆหาตัวสำรองไว้เลยนะฮะหลอดพลังงานจะเหลือราวๆประมาณ ยี่สิบ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะต่อให้หลอดพลังงานมันสี่ดาวครึ่งมันก็ใช้หลอดพลังงานเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันละกันนะครับ work rate เป็นสูงต่ำแต่อย่างที่บอกไปเนาะมีลงไปเอาบอลนะครับผมนะมีลงไปเอาบอลสำหรับตัวนี้มีเปลี่ยนเลนยิงปั่นโค้งยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไป test เอ ไอ ในโหมด Manager Rank Champion เหมือนเดิมว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ นี่นะครับผมนะรอบนี้เราเปลี่ยนแผนกันบ้างนะครับผมนะรอบที่แล้วเป็น สี่ สอง สี่ รอบนี้เป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow นะฮะตามนี้เลยท่านผู้ชมตอเลสยืนคู่กับพี่โดนะครับผมแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่เป็นกองกลางตัวรุกนะครับผมนะโอ้ยฝั่งตรงข้ามก็แผนเดียวกันนะครับผมแต่เขาใช้เป็นตัว เอ ไอ เก่านะฮะ อ่ะ ฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนเหมือนเดิมนะคนดูนะ ซี อาร์ เซเว่น ตอเลสเมสซี่ บอลอยู่ที่กลางสนามฮะไปแล้วครับผมพี่โดวิ่งขึ้นไปแล้วฮะจ่ายมาที่ยายาตุเล่บอลอยู่ที่คาร์ลอสอัลเบโต ซี อาร์ เซเว่น จ่ายไปที่ตอเลสฮะยังไงจังหวะนี้ซัดไกลโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวฮะคนดู ออกขวาไปนิดนึงฮะแต่ไม่เหมือนบูโน่เมื่อคืนนะบูโน่เมื่อคืนนี่แม่งทำผมปวดหัวจัดเลยคนดู ยิงข้ามคานเฉยเลยนะครับผมนะคนดูลีโอเนลเมสซี่เอาเขี่ยได้ครับผมยายาตูเล่บอลอยู่ที่ซินาดินซีดานซีดาน turn มาหนึ่งทีฮะบอลอยู่ที่ทางด้านของตอเลสฉีกออกปีกอีกแล้วฮะบอลอยู่ที่ทางด้านของเมสซี่ยิงโอ้โหแสกหน้าโกเลยเรียบร้อยฮะนาทีที่สิบห้าเท่านั้นเองนะครับผมเม็ดส้มเทนตันนี่บอกเลยว่าตึงทุกตัวนะคนดูนะก็เมสซี่ใครอยากได้ก็รอช่วงท้ายกิจแต่ถ้าเกิดว่าใครรีบหน่อยก็เติมไปเลยนะประมาณ สามพัน บาทนะคนดูสำหรับเมสซี่ร่างนี้นะฮะ กดประมาณสิบแพ็คอะคนดูนะครับผมนะกดประมาณสิบแพ็คเนาะได้เลยหนึ่งตัวนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาอยู่นะช่วงอ่าท้ายๆกิจนะครับผมว่าจะซื้อโยฮันครับมาลงทีมอยู่แต่ผมมี ซี อาร์ เซเว่น ไม่ใช่ดิผมมีโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะผมมีโรนัลโด อาร์ ไนน์ อยู่แล้วแล้วก็มีทางด้านของเอ่อเดวิดชิโนล่าอยู่แล้วไงหน้าเป้ามันก็เลยมันก็เลยล้นๆหน่อยนะตอนนี้นะโอ้โหเกือบโดนว่ะคนดูหน้าเป้ามันก็เลยล้นๆหน่อยผมว่าผมจะเปลี่ยนแผนไปใช้ สี่ สอง สี่ ละแล้วก็จะแลก ซี อาร์ เซเว่น มานะครับผมนะแต่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอา ซี อาร์ เซเว่น หรือว่าเอาโยฮันคลับดีนะฮะเดี๋ยวคิดดูก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าผมอยากเปลี่ยนแผนเนี่ยเป็น สี่ สอง สี่ เนี่ยถ้าผมเอา ซี อาร์ เซเว่น มาปุ๊บอีกตัวหนึ่งผมต้องเอาเมสซี่มานะครับผมนะแล้วก็หน้าเป้าก็ใช้เป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ ยืนคู่กับชิโนล่านั่นแหละยังไงก็ตึงนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อฮะซีดานจ่ายออกขวาไปที่ตูรามเปิดมาข้างในอื้อหือชกบอลทิ้งไปก่อนฮะปีเตอร์เช็ค บอลอยู่ที่ทางด้านของเมสซี่ มาแล้วฮะตอเลสเอาฉีกออกปีกแล้วดูมันดิฉีกออกปีกประจำเลยนะฮะฟานไดค์ยังได้อยู่ ซี อาร์ เซเว่น จ่ายมาดอกนี้เมสซี่หลุดยิงเรียบร้อยอีกแล้วครับผมนาทีที่สาม สิบสี่ สังเกตดูว่าหาช่องโคตรดีนะครับผมนะ โอ้โห เมสซี่เนี่ยจับยืนตำแหน่งปีกขวาถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะคนดูนะเป็นสายตัดเข้าในยิงเหมือนกับพี่โดนี่แหละนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเจอแบบ <laughs> กองหน้าแย่งยิงมากกว่านะครับผมเพราะว่ากองหน้าของคุณเต๋าเนี่ยหลายๆตัวแม่งเก่งๆทั้งนั้นเลยพวกปุตกัสนะครับผมนะตอเลสก็เก่งนะฮะโรนัลโด อาร์ ไนน์ ก็มีนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของพวกเอ่อด็อกบาร์นะครับผมนะมีเหมือนกันนะฮะแต่ด็อกบาร์กับฮาแลนด์นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชม อ่ะมาดูกันต่อฮะริโอเฟอร์ดินานด์ซีดานจ่ายมาที่ตอเลสมาแล้วฮะวิ่งทำทางอีกแล้วคนดูดูดิ ตัวเล็กๆนะเห็นไหมแม่งวิ่งผ่านทั่วสนามจริงนะคนดูเมสซี่เนี่ยหลอดมันก็เลยหมดเร็วไงโอ้โหกระแทกฟาวฮะ เป็นลูกตั้งเตะครับผม จังหวะนี้ เปิดเข้าไปข้างใน ซี อาร์ เซเว่น โขกไม่เข้ามือนาซาฮะลึกไปหน่อย นาซาสาดยาวขึ้นมา โขกไปหนึ่งทีจบครึ่งแรกครับผมสองประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง โอ้เราได้บุกแบบบ่อยอยู่เหมือนกันนะคนดูนะ แต่จบไม่ได้ครับผมนะแต่ก็ยังได้อยู่สองลูกอยู่ จังหวะเมสซี่หลุดเดียวนะครับผมได้สองลูกเลยแฮตทริกหรือเปล่าไม่รู้นะรอบนี้นะเดี๋ยวรอดูนะฮะท่านผู้ชมมาริเอลเปอร์ตีเปอร์ตีจ่ายออกขวามาฮะตูรามบอลอยู่ที่เมสซี่ ลีเนเมสซี่โอ้โหจิ้ม ลิโอเฟอร์ดินานด์นะเปิดเข้ามาข้างในเมสซี่โขกโอ้โหเจอฟานบาเทนเขาให้ สามทหารเสือเนเธอร์แลนด์ครับผม มาโกฟานบาเทนนะตัวนี้ลูกรักผมเลยเนี่ยจริงๆนะ บาเทนไลกาดแล้วก็กุลลิตเนี่ยสามตัวเนี่ยจริงๆเป็นแบบ ตัวที่ผมชื่นชอบมากเลยนะทั้งตัวจริงแล้วก็ในเกมเลยจบสกอร์ดีทุกตัวนะครับผมนะเล่นเกมรับก็ได้นะพวกแฟรงค์ไลกาดแล้วก็ลุดกุลลิตเนี่ยนะฮะเกมลุกก็ดีนะครับผมนะโอ้โหแต่ว่าผมต้องแบบ อ่ารีวิวหลายตัวไงก็เลยต้องขายจำใจต้องขายนะคนดูนะอ่ามาดูกันต่อฮะมาเชโลโอ้โหเติมโคตรสูงเปิดเข้ามาข้างในโขกไม่ลูซิโอสูงกว่าฮะ สกัดทิ้งไปก่อนครับผมเวอร์จิลฟานได เรายังได้อยู่ฮะบอลอยู่ที่ริโอเฟอร์ดินานด์โลลองบอง เบลลิงแฮมตูเล่ ซี อาร์ เซเว่น โอ้โหปั๊มไปดื้อๆเลยว่ะเตโอเฮอร์นันเดสครับผมเนี่ยเห็นปะจังนาทีที่หกสิบห้านะประมาณหกสิบห้า หกสิบหกคือเปลี่ยนตัวออกแล้วคนดูถ้าผมใช้งานต่อเนี่ยก็คือหลอดพลังงานหมดเลยนะคนดูนะหลอดพลังงานพี่แกจะหมดโอ้โหตูเล่ฮะซัดสวยครับผมลูกนี้นาทีที่เจ็ดสิบครับผมยายาตูเล่นี่ผมรีวิวไปแล้วนะ ไอ ดี ของผมเองนะครับผมนะจบสกอร์ในโหมด Manager ดีนะครับผมตัวนี้เติมเกมรุกสูงแล้วก็จบสกอร์ในโหมด Manager ดีเหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับผมนะ โอ้โหสไตล์เดียวกันเป๊ะเลยพวกตูเล่วิเอล่าไลกาดนะครับผมนะโลดี้อะไรพวกนี้นะครับผมเหมือนกันเลยส่วนใหญ่ ซี ดี เอ็ม ก็จะมีแต่ตัวเติมสูงนะตัวแบบเล่นเกมรับจ๋าๆก็มีมัตเคลาโน่นะครับผมนะตัวการ์ดใหม่ที่ผมเพิ่งรีวิวไปน่ะนะฮะประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะคนดูนะ โอ้โหจิ้ม ออกออกข้างไปครับผมท่านผู้ชมเป็นลูกทุ่มฮะ เตโอเฮอร์นันเดสทุ่มมาที่โอ้โหยังได้อยู่เบลลิงแฮมสวยโรลองบองเนี่ยเห็นปะเปลี่ยนตัวอีกแล้วคนดูรอบนี้ก็คือเราปล่อยให้เปลี่ยนไปเลยนะคนดูนะคือเอาเล่นต่อสักประมาณแบบสิบนาทีก็ยังดีเพราะว่าอ่ารอบแรกที่มันจะเปลี่ยนอ่ะนาทีที่หกสิบหกนะครับผมนะรอบสองที่จะเปลี่ยนก็คือนาทีที่เจ็ดสิบเก้าโอ้โห จังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าได้นะคนดูนะแม่งมาปั๊มบอลตอเลสพอดีตอเลสกำลังกำลังจะเกิดเลยดูดิ ลิ้นพันหมดเลยกูตอเลสตอเลสกำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะก่อน เนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูหลอดพลังงานนะคนดูนะเหลืออีกประมาณสามนาทีนะครับผม หลอดพลังงานจะเหลือราวๆประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยนะคนดูนะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม อ่ะแม่งวิ่งแบบวิ่งผ่านทั่วสนามจริงคนดูแต่ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู อ่ะนะครับผมนะคือใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนี่เห็นไหมหลอดพลังงานเมสซี่นะครับผมฝั่งขวานะฮะเหลือราวๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าจะจับเล่นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เนี่ยหาตัวสำรองไว้ด้วยแต่ถามว่าไม่ใช้ตัวสำรองได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะวิ่งแบบเอื่อยๆหน่อยเพราะว่าหลอดมันหมดเร็วนะครับผมนะยิงห้าตรงกรอบอ่าตรงกรอบสามเป็นสามประตูฝั่งตรงข้ามยิงหนึ่งตรงกรอบหนึ่งเป็นหนึ่งประตูนะครับผมนะแล้วก็การครองบอลเนี่ยฝั่งเราดีกว่านะครับผมแล้วก็การจ่ายบอลฝั่งเราดีกว่าเหมือนกันนะครับ อ่ะส่วนทางด้านของเรตติ้งในรอบนี้นะครับผมนะก็เมสซี่ฮะ เอ็ม วี พี ไปเลยยิงสามตรงกรอบสองเป็นสองประตูนะครับผมนะเฟอร์ดินานด์นี่ก็โอ้โหดีอยู่เหมือนกันนะแผงกองหลังของเราแต่ละตัวนะฮะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้คนดูสำหรับลีโอเนลเมสซี่ในการจับยืนตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับผมนะแล้วก็พี่โดในรอบนี้ก็คือหายไปเลยคนดูมันก็ผีเข้าผีออกมาแล้วแต่รอบนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะพี่โดเนี่ยคือเก่งทั้ง manager นะครับผมนะ Head to Head วี เอส เอ เก่งทุกโหมดแล้วก็ตำแหน่งปีกก็เก่งตำแหน่ง striker ก็เก่งนะฮะซื้อมาก็คือคุ้มอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะโดกับเมสซี่เนี่ยซื้อมายังไงก็คุ้มเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโยฮันครับนะครับผมนะใครที่อยากจะแลกมาก็แนะนำว่าแลกมาก็ได้นะครับผมถ้าอยากจะใช้เป็นแผน สี่ สาม สาม Attack อะไรเงี้ยจับเมสซี่ยืนขวาพี่โดยืนอ่าเป็นฝั่งซ้ายนะฮะกองหน้าใช้เป็น อาร์ ไนน์ อะไรแบบเงี้ยหรือว่าจะใช้เป็นชิโนล่าเอาไว้ดัน โอ วี อาร์ ก็ได้นะฮะแล้วก็ตำแหน่งกองกลางตัวรุกก็ใช้เป็นโยฮันครับอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะหรือว่าจะอ่าเอาเมสซี่ยืนขวาอ่าพี่โดยืนซ้ายโยฮันครับอ่าเป็น striker เลยอันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่คนจะใช้นะครับอ่ะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาพูดสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยเนาะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม